สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผม Win murgsot เช่นเคยนะผม ในวันนี้เรามาอยู่กับหัวข้อ ทำไมถึงทำ ยูทูป นะครับผม ทำ ยูทูป แล้วเนี่ยได้อะไรนะครับผม ได้เงินจริงไหม นี่ผมฝากไว้ให้กับสำหรับ ผู้ที่คิดอยากจะทำช่อง หรือว่าคนที่ ใครใครที่อยากจะสร้างตัวตนในในโลกออนไลน์นะ สำหรับคนที่ประสบประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยก็ถ้าอยากฟังก็ฟังได้ครับผม วันนี้ออกมา ก็เริ่มมีสาระนิดนิดหน่อยนะครับผม อ่าเราจะมาพูดถึงว่า ทำไมถึงทำ ยูทูป นะครับผม ใน ในมุมส่วนตัว คนหนึ่งนี่ผมไม่รู้นะ ว่าเขาจะทำเพราะอยากได้เงิน ทำเพราะอยากอยากมีผู้ติดตามเยอะๆอะไรแล้วก็ไม่แน่ใจ คือจุดจุดเริ่มต้นเริ่มต้นของผมเนี่ยมันเกิดมาจาก เดือนเดือนมีนาไปเดือนมีนาของปีหกสามนะเพื่อนๆนะ คือพูดง่ายๆคือว่างครับผม เพราะว่าหลังจากที่ หลังจากที่ตลาดนัดเนี่ยได้ทำการปิดนะครับผม เพราะโรคโควิดมันเริ่มมาแล้วตอนนั้นนะ เริ่มระบาดขึ้นเรื่อยๆรอบแรกนะผม ตลาดปิดผมก็ไม่มีอะไรทำนะผม อยู่บ้านเป็นเดือนๆนะอยู่ห้องห้องเช่าเนี่ยครับผม ตังจากกินข้าวแทบจะไม่มีเลยตอนนั้น ก็ ก็เกิดไอเดียขึ้นมาก็อยากจะทำ ยูทูป เนอะเห็นเพื่อนๆทำกัน แล้วก็อยากจะทำกัน แล้วก็อยากจะทำดูนะ ว่าจะเป็นไง คือจุดเริ่มต้นของผมเนี่ยคือ ทำ ยูทูป ทำไมล่ะเพราะว่าว่างนั่นเองครับผม อ่าโอเคและทีนี้เราจะมา พูดถึงว่า ไอหัวข้อเล็กหัวข้อย่อยของทำไมถึงมามาทำ ยูทูป นะผมก็คือ ทำเพราะอยากอยากได้เงินนี่คือประเด็นที่สองใช่ไหมครับผม คือ หลังจากที่เราว่างแล้วเนี่ยเราก็ทำ ยูทูป พอทำเสร็จปุ๊บเราก็ เขาเรียกว่าเราก็ต้องไปหาศึกษา ข้อมูลจากช่องนู้นช่องนี้ ก็เห็นเขาได้รายได้อะไรกันมี เขาเรียกว่ามีรายได้ เป็นรายเดือนอะไรเงี้ยนะผม เราก็รู้สึกว่าเราก็อยากจะได้บ้างเนี่ย ก็เข้าเงื่อนไขที่สองว่าเออเราก็อยากจะมี มีรายได้เช่นกันนะเนี่ยนะครับผม นี่คือเหตุผลเนาะ ที่ทำคือว่าง แล้วก็ต่อมาก็อยากจะ อยากจะมีเงินในส่วนนี้นิดๆหน่อยๆถ้าเผื่อได้อย่างเงี้ยนะผม นี่คือเราเราคิดตอนแรกนะผม หรือ ปกติผมเป็นปมด้อยคือมีปมด้อยคือไม่ค่อย อ่าไม่ค่อยมีใครอยากคบเท่าไหร่ครับ ผมเนี่ย คืออยากจะสร้างตัวตนนั่นแหละ เพราะด้วยว่าไม่มีใครอยากจะคบใช่ไหม เพราะไม่ใช่ไม่ดีหรือว่าอะไรยังไงแต่ว่า ผมเป็นคนบ้านนอกนะเพื่อนๆนะ แล้วทีนี้คนเขาก็ เออเขาก็อยู่จากคนหัวสูงหรือว่าคนระดับเขาขึ้นไป ผมมาอยู่ในเมืองแล้วผมก็ไม่ค่อยมีเพื่อนมีก็พ่อค้าแม่ค้าเดียวกันเนี้ย ก็ ตั้งแต่เด็กนะมันจะเป็นปมเนี้ย ก็อยากจะสร้างตัวตนใน ในออนไลน์กับเขาบ้างเนี่ยนะผม นี่คือหัวนี่คือหัวข้อแรกคือทำไมถึงทำ ยูทูป นะครับผม อ่า ทีนี้มาดูหัวข้อที่สอง ทำแล้วได้อะไรนะผมผมคิดว่านะ ถ้าใครที่ไม่ได้เข้ามาใน ยูทูป นี่เขาก็อาจจะไม่รู้นะ แต่คนที่ทำ ยูทูป แล้วมีเป้าหมายแล้วก็มาทำเนี่ยผมว่า รู้ รู้เยอะมากด้วยนะผม ว่าเวลาเราทำแล้วเราจะได้อะไรบ้าง พูดง่ายๆคือ เราจะได้เพื่อนนะเพื่อนๆนะ ได้เพื่อนทั่วโลกเลย ไม่ว่าจะเป็นในประเทศข้างบ้านเรา ต่างประเทศรวมถึงทวีปทั่วยุโรปทั่วโลกนะผม เราจะมีเพื่อนเราจะได้มิตรภาพนะผมสำหรับคนที่ไม่มีคู่ก็ อาศัยช่องทางนี้ในการหาคู่หาแฟนก็ยังได้นะผมถือว่าเป็นการ ติดต่อกับเพื่อน เพื่อนๆทางออนไลน์นะผมเพื่อนๆนะ อ่า ทีนี้ เขาเรียกว่าหลังจากที่เรา มาพูดถึงว่าทำแล้วได้อะไรนะเมื่อกี้เราพูดถึงว่าได้เพื่อนได้มิตรภาพเนาะ อ่าส่วนประเด็นที่สองคือ หัวหัวข้อย่อยที่สองก็คือเราได้ความรู้นะเพื่อนๆนะ ทำ ยูทูป แบบถึงแม้ไม่ได้อะไรเลยเราก็ได้ความรู้นะเพื่อนๆนะ ได้ความรู้จากช่องนู้นช่องนี้ได้ความรู้จากการถ่ายวิดีโอ ได้ความรู้จากการตัดการตัดต่อเนี่ยผมอนาคตถ้าเก่งๆเราสามารถที่จะ ไปรับถ่ายวิดีโอทำพรีเวดดิ้งอะไรก็ ต่อยอดกันได้นะเพื่อนๆนะ ตัดต่อคลิปให้คนนู้นคนนี้ก็ยังได้ถ้าเราเก่งนะผม เขาเรียกว่า ประเด็นต่อมาคือที่ว่า ทำแล้วได้อะไรคือได้ความอดทนนะเพื่อนๆนะ เพราะว่าทำ ยูทูป นี่เป็นอะไรที่อดทนเพราะว่าตัวเราเองเป็นคนธรรมดาเนาะ ไม่ได้เป็นคนเด่นคนดังแล้วก็ไม่ได้ เขาเรียกว่าเริ่มต้นจาก เงินทุนเยอะๆนะเราก็เริ่มต้นจาก ไม่มีอะไรไม่มีใครรู้จัก ไม่มีตัวตนนั่นแหละเพื่อนๆนะ ทำแล้วทำให้เราฝึกความอดทนนะผม ได้ความอดทนในการทำ ทำเรื่อยๆแล้วก็ให้เราแบบขยันหา ค้นขวายหาความรู้ หาช่องทางในการที่ทำให้เรา ไปถึงเป้าหมายอย่างเงี้ยผม ได้ความอดทนเยอะมากเลยนะผม เหนื่อยบอกเลยนะผม อ่ะ ทีนี้ แล้วก็ จะพูดถึงว่าเราสามารถที่จะ ให้มันวางให้มันเป็นทรัพย์สินในอนาคตเพราะว่าช่องเราเนี่ยเผื่อวันหน้าเรา เติบโตขึ้นนะผมเพื่อนนะ ก็วันนี้อาจจะไม่มีรายได้ปีสองปีสามปีไม่มีรายได้แต่อนาคตไม่แน่นอนนะเผื่อมีคลิปสองคลิปที่เรา ไปทำแล้วคอนเทนต์มันโดนใจผู้ชมขึ้นมา ดังเปรี้ยงป้างขึ้นมานะผมถือว่าเป็นทรัพย์สินนะ ช่องเราไม่มีใครมา แย่งได้นอกจากว่ามาแฮกหรือว่ามา เจาะข้อมูลนะถ้าจะมาแย่งจริงๆไม่ได้เพราะรู้ข้อมูลเราก็อยู่ในนี้หมดใช่ไหม ถือว่าเป็นทรัพย์สินทางปัญญาในอนาคตนะ โอเคที่แล้วก็ ทำให้เราสามารถต่อยอดในการ เขาเรียกว่าสร้างตัวตนในการขายของก็ได้นะเพื่อนๆนะ พอ มีตัวตนมีชื่อเสียงเราก็สามารถที่จะ เอาในส่วนช่องของเราเนี่ยไปต่อยอดอย่างอื่นได้ทั้งงานเพลงงานแสดง รวมถึงขายสินค้าทุกๆอย่าง เราสามารถทำได้นะผมเพื่อนนะ มีประโยชน์มากนะผม เนี่ยข้อนี้สำคัญนะต่อยอดได้นะเพื่อนนะ แล้วทีนี้มาเราพูดถึง ทีนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อที่สามนะครับผมเพื่อนๆนะ ว่าได้เงินจริงไหมนะผม ผมว่าข้อนี้ ก็เป็นเป้าหมายอันดับต้นๆของคนที่อยากจะทำ ยูทูป นะเพื่อนๆนะ ได้เงินจริงไหมเนี่ยในส่วนตัวผมเนี่ยผมเองยังไม่ได้นะผม ปีกว่าละแต่ก็ยังไม่ได้ยังไม่ผ่าน <laughs> พูดง่ายๆยังไม่ผ่านนะผมแต่ผมก็ทำไปเรื่อยๆอยู่นะผม แล้วก็เห็นเพื่อนคนรอบข้างก็ได้กันได้กันได้กันนะผม ก็ผมมั่นใจมั่นใจตั้งแต่แรกว่ามันได้ตังค์แน่ๆนะครับผม เพียงแต่ว่าเรายังไม่ไม่ผ่านกฎยังไม่ถึงในจุดที่เราสมควรจะได้ตอนนี้คือเหมือนกำลังฝึกงานอยู่นะเพื่อนๆนะ ได้จริงไหมเนี่ยมีโอกาสได้นะเพื่อนๆนะ มีโอกาสได้ตังค์ แต่ไม่ใช่เร็วๆหรือว่า ไม่ใช่ดังที่เราคิดนะครับมันก็อาจจะช้าหน่อยครับผม แต่ถ้าเราทำไปเรื่อยๆมันก็ได้แน่นอนนะครับผมได้เท่าไหร่นี่ก็ว่ากันไปทีนึง มีโอกาสได้แล้วก็ได้จริงครับผม ได้เงินจริงไหมในหัวข้อที่สามเนี่ยได้จริงครับผม ผมยืนยันได้ถึงแม้ผมยังไม่ได้แต่คนรอบข้างผมได้หมดนะผม โอเค ทีนี้ในทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยกว่า กว่าที่เราจะ มาถึงจุดที่เราจะได้รับเงินเนี่ยเราได้ประสบการณ์มาเยอะเนาะ หนึ่งเราได้ความรู้ความอดทนเราได้มิตรภาพ เผื่อๆอาจจะได้ได้แฟนคนต่างชาติอะไรเงี้ยเพื่อนๆนะอันนี้คือความคิดผมนะ อ่า ได้ ฝึก skill ในการถ่ายคลิปในการ ตัดต่อคลิป อ่าได้ติดต่อได้พูดคุยกับคน คนเขาเรียกว่าคนนอกประเทศ ทั่วโลกนะผม ถือว่าเป็นประสบการณ์ประสบการณ์ที่ล้ำค่าถึงแม้ยังไม่ได้ตังค์ แต่ในที่สุดแล้วเนี่ยถ้า พอเราถึงจุดหนึ่งเราเราควรจะได้ตังค์มันก็จะได้เองเพราะว่า กฎมันมีข้อมีสองข้อที่ทำให้เราจะได้ตังค์ก็คือ มีผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน คนนะผมแล้วก็ ยอดชั่วโมงในการรับชมนี่อยู่ที่ สี่พัน สี่พัน ชั่วโมง ข้อแรกนี่ยอดผู้ติดตามนี่ไม่สำคัญนะผมผมว่าไม่ค่อยสำคัญเลย นี่คือจากประสบการณ์ผมเอง ที่สำคัญในข้อที่สองที่ ชั่วโมงในการรับชมที่ สี่พัน ชั่วโมงนี่เป็นอะไรที่ยากมาก ตอนนี้ปีกว่าแล้วยังไม่ไม่ถึงไหนเลย ยังไม่ผ่านเกินครึ่งไปหน่อยเดียวเอง ก็อยากจะให้กำลังใจทุกคนนะเพราะว่า ในการทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยเราก็ต้องทำ เขาเรียกว่าต้องลงมือทำแล้วก็ทำต่อเนื่องนะผม ทำจนนั่นแหละให้มัน เขาเรียกว่าให้มันเห็นผลนั่นแหละถ้าไม่เห็นผล หรือเราไปต่อไม่ได้อย่างน้อยเราก็มีความภูมิใจว่าเราได้เคยทำอะไรที่มัน จริงจัง ได้เคยทำอะไรที่มันแบบ ทำเต็มที่แล้วอะแล้วมันไม่ได้ เราก็ไม่ไม่น่าจะเสียใจเท่ากับไม่ได้ทำอะไรเลยนะเพื่อนๆนะ โอเคคลิปนี้ผมก็ว่ายาวไปหน่อยนะ แต่เราก็พูดแบบมี เขาเรียกว่ามีสาระนิดนึงเพราะว่า ปกติผมไม่ไม่มีสาระอยู่แล้วช่องผมนะ คือสามารถจะไปหากินหา หาอยู่ตามบ้านๆมากมากกว่านะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ต่อๆไปเพื่อนๆนะผม แล้วก็คลิปหน้าจะเป็นยังไงหรือจะไปทำอะไรที่ไหนยังไงเดี๋ยวก็ ค่อย ดูกันอีกทีหนึ่งก็กดกระดิ่งไว้นะเพื่อนๆนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะผม โอเควันนี้ก็ขอตัวลาประมาณนี้ก่อนนะผมเพื่อนๆนะ สวัสดีครับ